บทที่ 28 มิจฉาทิฏฐิ คืนวันผันผ่านไปรวดเร็วราวกับติดปีกบิน คณะนักปฏิบัติธรรมจากกองทัพบกซึ่งมาปฏิบัติธรรมณวัดป่ามะม่วงได้6 คืน 6 วันแล้ว แต่ว่าทุกคนกลับรู้สึกเหมือนว่าเพิ่งมาเมื่อวันวาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะความดื่มด่ำในรสพระธรรม ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจจนแทบไม่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปผ่านไป ค่ำคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่พวกเขาจะได้กอบโกยบุญกุศลใส่กมลกลับไปบ้าน กลับไปแล้วหากไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติต่อ ก็ยังถือได้ว่า มีทุนติดตัวไปในภพหน้า บัดนี้พวกเขาเข้าใจซึ้งแล้วว่า บุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามตัวไปในสัมปรายภพได้ ส่วนทรัพย์สินเงินทองแม้จะมีสักร้อยล้านพันล้าน หากก็นำติดตัวไปไม่ได้แม้แต่เฟืองเดียว เวลา 2 ทุ่มเป็นเวลาที่ท่านพระครูจะต้องแสดงธรรมเหมือนเช่นทุกคืน แต่เนื่องจากเป็นคืนสุดท้าย ท่านจึงใช้เวลาแสดงธรรมเพียง30 นาที ด้วยรู้ว่าพวกเขามีปัญหามากมายที่จะถามท่าน และการก็เป็นไปตามที่ท่านรู้ เพราะทันทีที่ท่านแสดงธรรมจบลง นายทหารผู้หนึ่งก็ถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ พวกด็อกเตอร์นี่ตกนรกได้หรือเปล่าครับ โยมว่าได้หรือเปล่าล่ะท่านย้อนถาม ผมว่าได้ครับถ้าเขาเหล่านั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ตอนแรกผมก็นึกสงสัย แต่พอปฏิบัติไปได้3 วันก็หายสงสัยและมั่นใจว่า ด็อกเตอร์พวกนี้จะต้องตกนรกแน่นอน ด็อกเตอร์พวกไหน แล้วทำไมโยมถึงคิดว่าพวกเขาต้องตกนรก ท่านพระครูถามอีก นายทหารวัย40 เศษจึงเล่าว่า คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ วันหนึ่งผมได้รับเชิญให้ไปฟังการอภิปรายทางวิชาการ ซึ่งมหาวิทยาลัย จัดขึ้นที่โรงแรมเขาเอ่ยชื่อมหาวิทยาลัยและโรงแรมท่านพระครูรู้จักมหาวิทยาลัยเพราะเคยรับนิมนต์ไปบรรยายธรรมที่นั่นหลายครั้ง แต่โรงแรมท่านไม่รู้จัก แล้วเกี่ยวกับด็อกเตอร์อย่างไร คือพวกเขาเป็นวิทยากรครับมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผมว่าตกนรกทั้งนั้น ที่ว่าตกนรกเพราะพวกเขาตำหนิพระพุทธเจ้าครับ คนผู้ชายพูดว่าพระพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระเวสสันดรทำไม่ถูกมาครั้งหนึ่งแล้ว พอมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็ยังมาทำผิดอีก เขาว่าพระองค์ทำผิดตรงที่ทิ้งลูกทิ้งเมียหนีไปบวช ตัวเขาเป็นคนรักลูกรักเมียมาก จึงรับไม่ได้กับการกระทำของพระองค์ที่เห็นแก่ตัว พอเขาพูดอย่างนี้คนก็พากันปรบมือชื่นชมว่าเขาพูดถูก แล้วก็พากันวิจารณ์การกระทำของพระพุทธเจ้า ตอนนั้นผมรู้สึกโกรธแต่ก็ไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาแย้ง แต่พอมาปฏิบัติธรรมที่นี่ ผมก็หาเหตุผลได้ แล้วก็มั่นใจว่า คนพวกนั้นต้องตกนรกอย่างแน่นอน เพราะนอกจากเขาจะตำหนิพระพุทธเจ้าแล้ว ว่าทิ้งลูกทิ้งเมีย เขายังว่าพระองค์สอนผิดอีกด้วยผิดอย่างไร ท่านพระครูอยากจะเห็นด้วยกับนายทหารผู้นี้ว่าด็อกเตอร์ผู้นั้นต้องตกนรกเพราะความเห็นผิด เขาบอกว่าการที่พระองค์สอนเรื่องสันโดษเป็นเหตุให้สังคมไทยไม่พัฒนา เพราะคนมัวแต่งอมืองอเท้าจึงไม่เจริญเหมือนอเมริกา เขาจบมาจากอเมริกาอะไรอะไรก็ต้องตามอย่างอเมริกาจนผมนึกหมั่นไส้ ในอนาคตประเทศที่จะต้องรับกรรมมากที่สุดก็คืออเมริกา เพราะเที่ยวก่อกรรมทำเวรไว้กับประเทศอื่นๆทั่วโลก ตอนนี้กรรมยังไม่ให้ผล คนก็พากันชื่นชมนิยมยกย่อง อีก20 ปีข้างหน้าอเมริกาจะได้รับกรรม ท่านพูดเพราะเห็น แล้วหลวงพ่อเชื่อตามที่นายด็อกเตอร์พูดไหมครับ ว่าคำสอนเรื่องสันโดษของพระพุทธเจ้าทำให้สังคมไทยไม่พัฒนา นั่นเป็นเพราะเขาเข้าใจคำว่าสันโดษไม่ถูกต้อง กล่าวโดยสรุปก็คือพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนสันโดษในทางวัตถุ แต่ไม่ให้สันโดษในทางกุศลธรรม สันโดษแปลให้เข้าใจง่ายว่า พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ เช่นโยมเงินเดือน 15,000 โยมก็ต้องพอใจแล้วก็ใช้สอยไปตามที่ได้ แต่ถ้าโยมเงินเดือนเดือนละ 15,000 แล้วใช้เดือนละ 50,000 โยมก็ต้องคอร์รัปชันเพื่อจะหาเงินมาให้พอกับรายจ่าย เมื่อคอร์รัปชันโยมก็บาป เพราะอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้คนสันโดษในวัตถุ เพื่อป้องกันไม่ให้ทำบาป เช่นการคอร์รัปชันหรือการฉ้อราษฎร์บังหลวง ซึ่งมักเกิดกับพวกข้าราชการที่ขาดธรรมะข้อสันโดษ ถ้าถือสันโดษในวัตถุการคอร์รัปชันหรือการฉ้อราษฎร์บังหลวงก็จะไม่มีในวงราชการ ด็อกเตอร์คนนั้นแกไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของสันโดษถึงได้พูดอย่างนั้น แล้วที่บอกว่าพระพุทธเจ้าทิ้งลูกทิ้งเมียนั้นก็เป็นการมองโดยเอาตัวเองมาเทียบกับพระพุทธองค์ ซึ่งเทียบไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีมานานถึง4 อสงไขยแสนกัป กว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า การที่พระองค์ตัดอาลัยในพระมเหสีและพระโอรสได้ นับเป็นความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ทรงสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อความสุขของมนุษยชาติ แบบนี้จะว่าเป็นการกระทำที่ผิดหรือเห็นแก่ตัวได้อย่างไร โยมเห็นด้วยไหม เห็นด้วยครับ ผมก็เพิ่งคิดหาคำตอบได้ตอนที่ปฏิบัติ3 วันผ่านไป ก่อนหน้านั้นยังหาคำตอบไม่ได้ นึกโกรธในด็อกเตอร์คนนั้น แต่ตอนนี้หายโกรธแล้วครับ พอรู้ว่าเขาจะต้องตกนรกก็เลยสงสาร แบบนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิใช่ไหมครับ ถูกแล้ว และคนที่มีมิจฉาทิฏฐิพระพุทธองค์ตรัสว่าเขาย่อมมีนรกเป็นที่ไป เพราะเมื่อเขาเห็นผิด เขาก็จะทำชั่ว เมื่อทำชั่วก็ต้องตกนรก ท่านพระครูอธิบายตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน ท่านเองก็มักพบเห็นอยู่บ่อยๆที่คนมีปัญญาทางโลกแต่กลับมืดบอดในทางธรรม พอมีปริญญาในทางโลกกลับคิดว่าตัวเองเก่งกว่าดีกว่าพระพุทธเจ้า คนเช่นนี้มีอยู่มากในสังคมโลก มิใช่จะมีแต่ในสังคมไทยเท่านั้น แล้วด็อกเตอร์ผู้หญิงเขาตำหนิพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรคะ นายทหารหญิงถามนายทหารชาย เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าลำเอียงครับ นายทหารชายตอบ ท่านพระครูจึงแย้งขึ้นว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งปวงแล้วจะลำเอียงได้อย่างไร การพูดจ้วงจาบพระพุทธเจ้าแบบนี้บาปมากเลยนะ ทำไมถึงหาบาปใส่ตัวเองอย่างนั้นล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเสียงตำหนิ นั่นสิครับ เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าลำเอียงเข้าข้างผู้ชายด้วยกัน เขามีหลักฐานอะไรถึงได้พูดเช่นนั้น แล้วก็ไปพูดในที่ประชุมอย่างนั้นถ้าคนฟังขาดปัญญาก็ต้องเชื่อตามเขา พวกผู้หญิงพากันปรบมือให้เขาใหญ่เลยครับเพราะเขาพยายามจะตั้งตนเป็นผู้นำในการเรียกร้องสิทธิสตรี เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าลำเอียงตรงที่บัญญัติสิกขาบทให้ภิกษุ227ข้อ แต่พอถึงภิกษุณีกลับบัญญัติตั้ง311ข้อ พวกคนฟังที่เป็นผู้หญิงเลยชื่นชมเขากันใหญ่ ผมอดรนทนไม่ได้เลยเดินไปที่ไมโครโฟนแล้วตำหนิเขาต่อที่ประชุมว่า ผมเสียดายความรู้ของเขามาก อุตส่าห์เรียนมาจนได้เป็นด็อกเตอร์ แต่สิ่งที่พูดออกมาล้วนแต่เป็นมิจฉาวาจา ผมว่าอย่างนี้ครับ โอ้โหว่าเจ็บจริงๆแล้วเขาไม่ด่าไฟแลบเลยหรือ เขาก็คงด่าในใจแหละครับแต่ผมไม่สนใจ ผมถือว่าผมทำหน้าที่ปกป้องพระศาสนา ถ้ามัวเห็นแก่หน้าคนคนเดียวแล้วทำให้คนเข้าใจพระศาสนาผิดๆก็จะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวผมด้วย เลยต้องจัดการ อาตมาเห็นด้วยกับการกระทำของโยม ถ้าเป็นอาตมาก็คงต้องทำอย่างนั้นเหมือนกัน เดี๋ยวนี้คนบาปมีมากเหลือเกิน ยิ่งรู้มากก็ยิ่งทำบาปมาก น่าสังเวชใจนะโยมนะ คนพวกนี้เขาไม่เคยอบรมกายไม่เคยอบรมจิต ไม่เคยสนใจที่จะปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน เพราะคิดว่าเขาเก่งแล้วเลิศแล้ว ในอนาคตคนประเภทนี้จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น หลวงพ่อคะ ดิฉันก็เห็นด้วยค่ะว่า คนที่จบด็อกเตอร์ส่วนมากมักมีอะไรเพี้ยนๆดิฉันก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับด็อกเตอร์เช่นกันค่ะ ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมเขาถึงโง่เขลาเบาปัญญาถึงปานนั้น ดิฉันเรียนน้อยกว่าเขาแต่ก็ยังไม่งมงายเหมือนอย่างเขา พันเอกพิเศษหญิงสุชาดาถือโอกาสพูดบ้าง เพราะเธอก็มีประสบการณ์เรื่องด็อกเตอร์ งมงายยังไงล่ะผู้การ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม คืออย่างนี้ค่ะ ลูกชายดิฉันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย เธอเอ่ยนามมหาวิทยาลัยของรัฐที่เพิ่งเปิดสอนมาไม่นาน ทีนี้อาจารย์ของเขาก็เป็นด็อกเตอร์ค่ะ แรกๆพวกนักศึกษาก็รู้สึกศรัทธามาก เพราะเขาเป็นผู้หญิงแต่จบวิศวะ ซึ่งคนเรียนทางนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย เขามีอะไรๆที่ขัดกันในตัว คือแกร่งเหมือนผู้ชาย แต่เป็นคนใจบุญใจกุศลเหมือนผู้หญิง และที่สำคัญคือเขาจะนุ่งชุดขาวตลอด พวกนักศึกษาก็นึกว่าเขาเป็นคนธรรมะธัมโม แต่ตอนหลังเขาไปหลงพระศรีอานที่วังน้อย พระศรีอานมาทำอะไรที่วังน้อย ท่านยังบำเพ็ญบารมีอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตอยู่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะมาตรัสรู้ในโลกมนุษย์ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันทรงพยากรณ์ว่า พระศรีอานจะมาตรัสรู้ต่อเมื่อหมดยุคของพระองค์แล้ว พระศรีอานหรือที่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกกล่าวถึงคือพระเมตเตยะ บางทีเราก็เรียกพระองค์ว่าพระศรีอริยเมตไตร ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ประเภทวิริยาธิกะ ต้องบำเพ็ญบารมีนานถึง16อสงไขยแสนกัป นานกว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถึง12อสงไขย แล้วทำไมอยู่ๆจะไปปรากฏที่วังน้อย อาตมาเชื่อไม่ได้เพราะขัดกับพระไตรปิฎก ดิฉันก็ไม่เชื่อค่ะ แต่ไม่ทราบว่าด็อกเตอร์คนนั้นทำไมแกถึงเชื่อและหลงไหลเอามากๆตัวเองเชื่อคนเดียวไม่พอยังบังคับให้ลูกศิษย์เชื่อ พาลูกศิษย์ไปกราบไหว้ไปทำบุญครั้งละมากๆใครไม่ไปก็ถูกหักคะแนน พวกนักศึกษาก็อึดอัดใจมากเพราะไม่เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรียน ที่ว่าทำบุญครั้งละมากๆก็คือต้องทำบุญอย่างต่ำคนละ500เงินไม่น้อยเลยนะคะหลวงพ่อ ที่สำคัญคือลูกชายบอกว่าพระศรีอานคนนี้เป็นผู้หญิง ดิฉันว่าจะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้ว หลวงพ่อกรุณาให้ความกระจ่างแก่ดิฉันด้วยเถิดค่ะ เป็นผู้หญิงหรือสวยไหม นายทหารหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้น พี่ก็ถามลูกชายแบบนี้เหมือนกัน เธอพูดกับนายทหารผู้อ่อนวัยกว่า แล้วลูกพี่ตอบว่าอย่างไรครับ เขาตอบว่าเหมือนผู้หญิงพัทยาครับคุณแม่ พี่ก็ถามว่าเป็นยังไงผู้หญิงพัทยา เขาก็ไม่ตอบได้แต่หัวเราะ คำตอบของเธอทำให้นายทหารผู้ชายพากันหัวเราะคิกๆนายทหารหญิงจึงถามด้วยความกังขาว่า หัวเราะอะไรกันมีอะไรน่าขันนักหรือ นายทหารหญิงรู้สึกกังขาหนักขึ้น พวกผมหัวเราะด้วยเหตุผลเดียวกับลูกชายพี่นั่นแหละครับ นายทหารผู้อ่อนวัยกว่าตอบ เหตุผลอะไร คราวนี้ถามเสียงห้วน พี่ลองถามหลวงพ่อดูสิครับผมคร้านจะอธิบาย ผู้การหญิงพาซื่อ จึงถามท่านพระครูว่า หลวงพ่อคะ พวกผู้ชายเขาหัวเราะด้วยเหตุผลอะไรคะ อาตมาก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ไหนโยมบอกมาสิว่าหัวเราะอะไรกัน ท่านถามนายทหารผู้ชาย หัวเราะที่ผู้การเขาไม่รู้จักผู้หญิงพัทยานะครับ นายทหารหนุ่มตอบ แล้วเป็นยังไงล่ะอาตมาเองก็ไม่รู้จัก ช่วยบอกหน่อยได้ไหม สมภารวัดป่ามะม่วงใคร่รู้ หลวงพ่ออยู่แต่ในวัดเลยไม่รู้จักแต่ก็ดีแล้วล่ะครับหลวงพ่ออย่ารู้จักเลย เขาสรุปดื้อๆท่านพระครูจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วย ด้วยอยากรู้ที่มาที่ไป เห็นหนอรายงานว่า ความหมายของผู้หญิงพัทยาที่พวกผู้ชายเขาเรียกกันนั้นก็คือ หญิงขายบริการ ท่านไม่เห็นด้วยกับการใช้คำคำนี้ เพราะผู้หญิงพัทยาที่ดีๆก็มี การเรียกเช่นนั้นจะทำให้ผู้หญิงที่ไม่ได้มีอาชีพขายบริการพลอยกระทบกระเทือนไปด้วย ท่านจึงห้ามว่า อาตมาขอร้องนะ อย่าไปเรียกรวมๆอย่างนั้นเลยเพราะผู้หญิงพัทยาที่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็มี อย่าไปเหมาเอาว่าเขาจะต้องเหมือนกันหมด ถ้าเขามาได้ยินเข้ามันจะไม่ดี หลวงพ่อทราบหรือครับว่าผู้หญิงพัทยาหมายถึงอะไร ก็พอจะทราบ เป็นอันว่าอาตมาขอร้องนะ อย่าใช้คำพูดที่ทำให้เกิดความแตกแยกหรือทำให้คนฟังเกิดความรู้สึกในทางที่ไม่ดี จะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเราเองท่านขอร้องแกมบังคับ นายทหารผู้ชายหน้าสลดลงนิดนึง แล้วพากันรับปากด้วยเสียงอ่อยๆว่า ครับหลวงพ่อ ท่านพระครูจึงพูดกับนายทหารหญิงว่า ผู้การกลับไปบอกลูกชายด้วยนะ ว่าหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงขอร้อง ห้ามไปเรียกใครเขาว่าผู้หญิงพัทยาให้เลิกใช้คำนี้ไปเลย ค่ะ แล้วดิฉันจะบอกเขาค่ะ แต่หลวงพ่อคะ ดิฉันยังเล่าเรื่องพระศรีอานไม่จบค่ะ ขออนุญาตเล่าต่อนะคะ ตกลงเล่าได้เลย ท่านอนุญาต พันเอกพิเศษหญิงสุชาดาจึงเล่าต่ออีกว่า ด็อกเตอร์ที่เป็นอาจารย์ของลูกชายดิฉันเขายังบอกกับพวกลูกศิษย์อีกว่า ผู้หญิงพัทยาขอโทษค่ะผู้หญิงคนนั้นนอกจากจะเป็นพระศรีอานแล้วยังเป็นพุทธมารดาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย ท่านพระครูกำลังจะฉันน้ำชา ที่ทำจากลูกใต้ใบกับต้นไมยราบก็มีอันต้องสำลักเพราะกำหนดไม่ทัน อะไรนะใครเป็นพุทธมารดา ท่านถามพลางลดถ้วยน้ำชาลง เห็นไหมอาตมาตื่นเต้นตกใจเสียจนสำลักน้ำเลย ท่านพูดยิ้มยิ้ม นายทหารผู้ชายคนที่นั่งหน้าสุดจึงหยิบกระดาษเช็ดหน้าส่งให้ท่านเช็ดปาก ผู้หญิงคนที่ด็อกเตอร์เขาบอกว่าเป็นพระศรีอานนั่นแหละค่ะหลวงพ่อ เขาบอกว่าเธอเป็นพุทธมารดาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยค่ะ ผู้การสุชาดาย้ำ จะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้ว นี่แสดงว่าด็อกเตอร์คนนั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเลย สงสัยว่าจะไม่เคยเรียนพุทธประวัติ อาตมาฟังแล้วอยากจะเป็นลม นี่ชาวพุทธเขาเลอะเลือนเลื่อนเปื้อนกันถึงขนาดนี้แล้วหรือ แล้วใครจะมาปกป้องพระศาสนาได้ล่ะ ในเมื่อพุทธศาสนิกชนพากันเชื่อถือในสิ่งที่พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสสอน อาตมาฟังแล้วรู้สึกเป็นห่วงพระพุทธศาสนาเหลือเกิน ถ้าเราไม่ศึกษาพระศาสนาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ในอนาคตข้างหน้าพระพุทธศาสนาก็จะหมดไปจากประเทศไทย อาตมาขอทำนายว่าอีกไม่เกิน200 ปีพระพุทธศาสนาจะหมดไปจากประเทศไทยและจะไปเจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศตะวันตกอย่างที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านทำนายไว้ ว่าในอนาคตการพระอาทิตย์จะไปขึ้นทางทิศตะวันตก คำพูดของท่านทำให้คนฟังรู้สึกจิตใจหดหู่ ด้วยนึกเสียดายของดีที่บรรพบุรุษได้ทำรงรักษาไว้ให้อนุชน แต่จะมาสูญสิ้นไปเพราะความโง่เขลาเบาปัญญาของชาวพุทธนี่เอง เมื่อต่างคนต่างคิด ภายในหอประชุมนั้นจึงถูกความเงียบเข้าครอบงำท่านพระครูปล่อยให้พวกเขาคิดอยู่จนเป็นที่พอใจแล้ว จึงพูดขึ้นว่า น่าเสียดายนะ คนไทยเกิดมากับพระพุทธศาสนา เรียกว่าเกิดมาพบของดีแต่กลับไม่รู้ค่า ในอนาคตชาวพุทธจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระพุทธเจ้าเป็นใคร บางคนก็ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง อย่าว่าแต่คฤหัสถ์เลย แม้พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะเกิดความเคลือบแคลงสงสัย ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะท่านไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติ เรียกว่าปริยัติก็ไม่รู้ปฏิบัติก็ไม่มี จึงไม่เกิดปฏิเวท พอตัวเองไม่รู้หรือรู้แบบงูงูปลาปลา ก็จะไปสอนญาติโยมผิดๆเช่นสอนว่าบาปบุญไม่มีนรกสวรรค์นิพพานไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏไม่มี คนก็จะพากันเห็นผิด เมื่อเห็นผิดก็จะพากันตกนรก เพราะพระพุทธองค์ตรัสสอนว่าผู้มีความเห็นผิดจักไม่ทำชั่วนั้นไม่มี หมายความว่าเมื่อเขาเห็นผิดคือเห็นว่าความชั่วไม่มี เขาจึงทำความชั่ว เมื่อทำความชั่วก็เลยต้องตกนรก ในอนาคตพระสงฆ์องค์เจ้าท่านไม่หวังนิพพานกันแล้ว แต่จะหวังลาภสักการะแทน ท่านจะแข่งขันกันสะสมเงินทองแล้วก็มาคุยอวดกันว่า ฉันมีกี่ล้านมีรถเบนซ์กี่คัน แข่งกันสะสมรถเบนซ์ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดยังไม่ทันจบ พลตรีศิครินทร์ก็พูดสวนขึ้นมาว่า แล้วท่านก็ขับรถเบนซ์แข่งกันไปลงนรก